สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jasmine Channel วันนี้นะคะจะไปเล่น 4v4 ชิงแชมป์กันนะคะ มาดูกันว่าทีมของจัดนะคะ จะสามารถชนะได้หรือเปล่านะ ซึ่งของรางวัลรอบนี้เนี่ย มันไม่ใช่ท่าเต้นแล้วก็แอบเสียใจเหมือนกันนะ แต่ว่าของรางวัลใน 4v4 ชิงแชมป์จะเป็นอะไรนั้นในรอบนี้นะคะ ต้องตามเข้าไปดูในคลิปนี้กันเลยค่ะ แต่ว่าก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ ถ้าเกิดอยากรู้แล้วว่าของรางวัลจะเป็นอะไรเราจะชนะหรือเปล่าเนี่ยก็ตามเข้าไปดูคลิปนี้กันเลยค่ะ เอ้ยไปเลยโกโก้พร้อมแล้ว
เอ้า ทีมถูกล็อก
ฮะ
อ่ะ มาสิ
ก็มาดีครับก็มาดีครับ
มึงเอาตัวไปยังโย
ฮะเอาอะไรนะ
เอาตัวไปยัง
ตัวอะไรเอ้ยยังไม่ได้เอาตัวไปเลย
เอา
เอาแป๊บนึงเอาโอ้ยแป๊บนึง เฮ้ยมันจิ้มไม่ได้อ่ะมันจิ้มไม่ได้อ่ะอ๋อจิ้มได้ละ
<laughs> ไม่ได้จ่ายตังค์อะดิจิ้มไม่ได้อะ
จิ้มได้ละจิ้มได้ละ มันเป็น
พี่จัดมีคนส่งดาวเจ้า
ทำไมต้องเอาตัวไปอ่ะ
ก็จะได้ชุดไง
สวัสดีครับพี่จัส
ขอบคุณ80ดาวค่ะขอบคุณทุกกำลังใจจ้าบ่าจ้าบ่า มาแล้วอะได้ห้องละ
ซื้อระเบิดมานะ
แล้วพี่ยังค้างอยู่เลยเนี่ยโอเคมาละ
มาแล้วพี่
มาละมาละ ทีมลูกไก่4ตัว
ไอโฟเดี๋ยวไอโฟก็สวยแล้วลูกเป็ดหรอกพี่
เอ้ย ผมไม่ใช่ไก่ผมเป็นเป็ดครับ เป็ดนะครับผมเป็ดนะครับมันวิ่งมาอย่างนี้
พี่มาไหนอ่ะอยู่ไหนแล้วพี่
บ้านตรงข้ามเรานี่มันเปิดคูดูด้วยว่าเราอยู่ไหน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยยิงตูดกูได้ไงนี่2ตัวเลยมั้งตรงนั้นนะ อายุระวังตูดนะ
ซ้ายซ้ายซ้ายมือ ต้นซากุระปะใช่ปะ
ซากุระตรงแดงๆเนี่ย
เห็นแล้วดูเห็นแล้ว นี่ไงนี่ไงอยู่แดงอะไม้เห็นปะ ตัวไป12อ่ะ
เจ็บอยู่ เปิดโดแล้ว
โว้ยปะโด
อยู่ใต้สะพาน
3ตัวตรงนั้นอะเยอะมากปาระเบิดได้รูนั้นอะรูโบโปอะ
ออกก่อนอายุ
ไอโฟยิงดาวหนึ่งเหรอ
ดาวหนึ่งแล้วน่ะ เจ็บเจ็บเจ็บ
ดาวดาวดาว
เจ็บเจ็บ
พระสงฆ์องค์เจ้าก็ไม่เว้นนะจุดนี้
Triple kill. บัตรเหรอ
<laughs> มันคือเป็ดไหมมันคือไก่
ไก่ครับไก่
มันคือไก่ค่ะ ซื้อระเบิดให้เพื่อน
ลาชาโป้
ไปลูกหนึ่ง
เนี่ยอยู่ระเบิดอ่ะ
พี่เล่นฟาร์มาด้วย
ขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้นมาโอ้ไม่ได้กำไว้อะดิ
ขึ้นแล้วกำลังขึ้นเนี่ย
เอ้ยเชี่ยไฟดับ
ไอ้ใบไปเอ้าไอ้ใบเปิดโบก็เด้งเข้ามาหา เฮ้ย อยู่ตรงพี่จัดเนี่ยอยู่ตรงพี่จัดข้างในตัวเดียว
First blood. Double kill.
ข้างในตัวเดียวเจ็บมาก
Double kill.
หมด
สวย
ไม่เปิดโบ เว้ย
ขวาคือตรงไหนวะ
ขวาน่าจะลงรถอ่ะพี่ระวังลงรถนะเฮ้ยดาวหนึ่งเก็บหนึ่ง
ยังมีอยู่
ไอ้นั่นเจ็บมากนะโมโคอะ
จะได้
ดาวหนึ่งดาวอีกหนึ่ง
First blood.
จอดดิจอดเดี๋ยวไหนวอน่ะ ดาว
Double kill.
หมด
สวย
มาเห็นลมน้อย
ทีมตรงข้ามเขาก็จะเรียกว่าโดนไก่ยิง
หัวไก่
กดต่อเลยค่ะพี่ไม้
กันเลย
นี่ ไม้
ครับ
เออนี่ไงมาละ
ไม่บัก
ฉันจะไปกับเธอเจอใครวะเนี่ย สบายเจอส้มตำถั่วน่ากินด้วย
ยินดีกับรักครั้งนี้ของเธอกับเขา
หายหมดเลยวะ
ยุบกระเบิดเลย
ตรงพี่ตรงพี่ บ้านเขียวหูสี่ตัวเลย เนี่ยตรงเนี้ยสี่ตัวเลย
แล้วบ้านเขียวแล้วพี่
เออ
เฮ้ยหน้าผมตัวนึง
ดาวไปดาวเจ็บหนึ่ง ดาวหนึ่ง
เจ็บ
ดาวสอง
เอามัน
เพื่อนมันข้างล่างโฟกข้างล่างข้างล่างข้าง
ดาว
ไปโยไปโย
ล่างข้างล่างข้างล่าง
Double
สวย
มาเลย
kill.
เยี่ยม <laughs> ลูกไก่สี่ตัว <laughs> โคตรชอบ โอ้ยลินดาโอลา
ไม่ไหวน่าจะไม่ไหว
จุ่มมาระเบิดลงนะ
น้อง
ของเธอกับเขา ซ้ายมี ซ้ายมีไหม
ขวาไม่มี
โอ้อยู่บนบ้านนะพี่
สองตัว ซ้ายแน่เลย
บนบ้านดาวบนบ้านดาว ขอบ้านดาวล่างบ้านดาวหัวแดงเถือกอ่ะ
ดาวสองแล้วนี่
ใช่ดาวสองพี่ล่างบ้านกับบนบ้านอ่ะ ดาวยังหนึ่งตัวเลย
ประจำเลยอยู่
มันน่าดึงกันแล้วแหละ
ขวาตอน
เอ้ยโฟกโดน
ดาว
First blood.
มันเอาดีเซิร์ตจูบหัว
เนี่ยอ่ะพันเลือดอยู่อ่ะเห็นปะ
ปาระเบิดขึ้นมาได้นะ
อยู่มาแล้วพี่
อ้าว
อยู่ห้องนึง อยู่ข้างใต้ปะ ใช่ปะ
ข้างใต้ฝั่งสลิงเนาะ
Double kill.
อ่า
โอ้โหมันจูบหัวโฟกไปก่อนเลย
ไม่มีท่าเหรอนึกว่ามีท่า
ไม่มีท่าเสียดาย
ได้มากมาก
มันดาวอะไรนะ
ไอโฟเปิดดาว
First blood.
อุ้ย อุ้ยอุ้ยระเบิดไหมบอม
ปัญญาก่อน
อันนี้ระเบิดพี่เอง
ไม้หน้าไม้ ดาวดาวไหม
ดาว
โอ้มันกลัวระเบิดขนาดนั้นเราอยู่ข้างหลังหมดเลย
ตัวไอโฟอ่ะ
โฟกี้ไหวโฟกี้ไหวสองเอง
ปาระเบิดไปแล้ว
Double kill.
หนึ่งอยู่ไหนวะ
อีกหนึ่งอยู่ไหนอะพี่
ข้างบนหรือเปล่าวะ
นี่ไงหน้าอยู่
อุ้ย
อยู่หน้าอยู่ อ๋อสามเลยอ๋อฮะอ๋อฮะไปขวาแล้ว มาเจอเลย
เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้า
<laughs> ตายโอ
เอ้า เอ้า
ตายวงเลยทีเดียวเชียว
อะไรครับ เหลือไก่ตัวเดียวไม่ได้ทำอะไรด้วย
<laughs> งงเลยอยู่
งง
A few moments later.
บอกกันสักคำ
เปิดไมค์ด้วย
ไม่บักไปที
เปิดไมค์ด้วย
ตึงก็ไม่ได้ตึงเท่าไหร่ค่ะไม่ได้ตึง โอ้บ้านนี้เต็มเลย หลบแล้วจ้า
โอ้ไม่ดาวด้วย
มาแล้ว
เอ้ยไม่ดาวอุ้ยหัวไปร้อย
โดนแล้วโดนแล้ว
เอาอยู่หลังบ้านไม้ขวา ระวังขวานะจ๊ะระวังขวานะจ๊ะ
ในบ้านนี้ในบ้านนี้ ในบ้านตรงโฟกอ่ะไอ้ตรงไม้อ่ะ
ไหว
First
โอ้โห
ไอ้ไม้ดาว
blood.
ตัวเดียวโฟก
ไม้ดาว
ตัวเดียวตรงไม้เลย
โฟก
ตัวเดียวมันจะชุบเพื่อนนะ
โฟกดอกไปตึงอ่ะมีลิงอ่ะแปลงเป็นลิงอ่ะโฟก
ลิงลิงลิง
ไม่ไหวกับโฟกกี้หรอก
โอ้แต่นั่นก็ไม่แน่นะพี่โฟกมาดึงเพื่อนแล้วโฟก
<laughs>
ตึงเพื่อนหมดเลยโฟก
โล่งๆเลย
ไม่เป็นไรโฟกให้หัวโฟกให้หัว เออบอกเลย headshot
Double kill.
โอ้โหโอ้โห
Triple kill.
ขาดใจตายฮะจังหวะนี้อุ้ยเด็กปิงอ่ะเป็น บาว
พี่ปาขึ้นชั้นสองว่ะ
อยู่บนตัวนึงอยู่
เนี่ยอยู่หน้าอยู่เนี่ยขอบ อยู่ขอบอยู่ขอบ ดาว
คิวแรก
ดาวดาว ชั้นสามดาวยัง
First blood.
โอ้ยแล้วแต่ถ้าจะยิงกันแบบเนี้ย
ใช่ก็แล้วแต่จริง แล้วแต่เลย
พี่จ้ามีคนส่งดาวเจ้า
ไม่เล่นก็ได้
แล้วแต่ถ้าจะยิงกันแบบเนี้ย
เอาไประเบิดซองลูก
กดค้างเลยอะปืนเมื่อกี้อะสองกระบอกอะ กดแช่เลย
ไม้ระเบิดไหม เอามันดัก หน้าโยดักหน้าโย
โอ้โหเรียบร้อย
โอ้ยระเบิดเก้าลูกระเบิด
เจ็บมากโฟก
First
เออ
สวย
blood.
เหลือฐานมันนะพี่หลังหน้าโย
อ้าวจะมาเล่นซะไหนโอ๊ยมันอยู่บนหัวช่วยด้วยมันอยู่ข้างล่างพี่
อยู่ขวามืออยู่ตรงที่อันน่ะ
ไปแล้วจ้าไปหาเพื่อนดีกว่าจ้าไปหาเพื่อนจ้า
เหรอ
อยู่ตรงที่เอา
มาดิมาดิ มีเพื่อนนะเอาดิ อย่ายิงไอ้วอพี่ดิเฮ้ย จะตายห่าแล้วเนี่ย
อยู่ขวามือ ขวามือไม้ขวามือ
อยู่ตรงไหน นี่พันยาอยู่
Double kill.
เฮ้ย
เอ้ยมาแล้วเอ้าวิ่งเร็วเว้ยเอ้า
Double kill.
นี่
ตายไม่ตาย
วิ่งตก
<laughs> ดูท่าโคตรแอคเลยอะไก่ขี้แอค
มาว่ะ
ชนะนะครับ
ชนะแล้ว
เย
ชนะแล้วเชลเชลครับ
้
เรียบร้อย JASMINniiZ number one จัด
เสร็จแล้วใช่
ไม่ได้
Academy number
ไหมพี่
อ่ะ
one ชนะแล้ว นี่เดี๋ยวกดของก่อน ยินดีด้วยคุณได้ถ้วยปืน Desert คู่ เดี๋ยวเรามาเปิดรับของกันทุกคน ได้ชุดอันนี้ ใส่แล้วเท่
พี่จัดได้อะไรอ่ะ
ชุดไงชุด เนี่ย
เอ้าทำไมอยู่ไม่ได้อ่ะ
ก็อยู่กดตั๋วม่วงยัง
กดแล้วอยู่กดแล้ว
ได้อยู่ไปกดดู
ได้เหรอ
ได้ถาวรด้วยนะทุกคนไม่ได้ได้แบบรายวันนะ ถาวร สำหรับใครนะคะที่อยากจะมาแข่ง 4v4 ชิงแชมป์แบบนี้นะทุกคนเข้าไปตรงนี่เลยทุกคนรูปธงสีแดงนะคะกดเข้าไปแล้วก็มาดูวันสมัครแล้วก็วันแข่งกันตรงนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวจะขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย